ันก็จะหนีเข้าหลังครับไม่ต้องกลัวครับไม่มีต่อยครับพึ่งพึ่งนี่ไม่ค่อยดุไม่ดุโดนฟันจะหนีเข้าหลังหมดเลยแค่ระยาน้งมันครับมันนึกว่าไฟไหม้ครับนึกว่าไฟไหม้มันก็จะรีบไปดูดไอ้ไอ้ไอ้น้ำหวานอะเต็มท้องเลยพอท้องมันแข็งอะมันจะงองอก้นเนี่ยถอยท้องไม่ได้ครับคือเทคนิคมันมีอยู่แค่นี้นะครับเทคนิคคมวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงพึ่ง กลุ่มเลี้ยงพึ่งบ้านใหม่ปากดงกรวมตัวเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงพึ่งตันเทพปาประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงพึ่งเป็นผู้ผลักดันที่เกิดการเลี้ยงพึ่งในบ้านใหม่ปากดงมา7ถึง8ปีแล้วเรียกว่าน้ำพึ่งช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กลุ่มผู้เลี้ยงพึ่งปีละหลายหมื่นบาทตอนน้ำพึ่งจากบ้านใหม่ปากดงนั้นมีระบบการเลี้ยงพึ่งที่สมบูรณ์ที่สุด ทำให้น้ําผึ้งมีรสหวานและหอมปลิ่นเกสรดอกไม้น้ําผึ้งที่ดีควรมีรสหวานหอมไม่ผมเปรี้ยไม่มีรสหรือกลิ่นไหม้ที่แสดงว่าน้ำผึ้งน,นั้นได้รับความร้อนสูงเกินไปในรขบวนการเก็บหรือบรรจใุให้ย้ายไปหาแหล่งอาหารหรือไม่ถ้าไม่งก็ต้องให้อาหารเสริม ือเสริมมันให้ตัวมันเยอะพอมันเยอะขยายแน่นกล่องแล้วนะครับเราก็เคลื่อนย้ายไปเก็บน้ำหวานที่อื่นแบบทุ่งธนวันบานเนี้ยเราก็ย้ายไปเลยครับแล้วก็ย้ายไปเลยเราเราจะแยกกล่องเราก็ต้องเคาะนางพญาครับเคาะนางพญาคือเขี่ยตัวหนอนเน่เขี่ย,ยตัวหนอนเขาไปล่อและพึ่งงานไวสี่วันถึงสิบเอ็ดวันเนี่ยครับมันจะมีช่วงนี้มันจะมีต่อมอาหารเรียกต่อมอาหารมันก็จะผลิตอาหารเนี่ย มาป้อนไอตัวหนอนตัวเนี้ยให้กลายเป็นนางพญาถ้าเราไม่เอานางพญาแล้วก็เขี่ย,ยตัวหนอนทิ้งเราแค่นมพึ่งมาใช้ครับตัวนี้ครับเรียกรอยันเยนลี่ครับตัวนี้กนันนมพึ่ง,งครับเป็นนมพึ่งครับเนี่ยมันจะเกาะเฉยมันไม่ทําอะไรเราคือคือตอนนี้มันทํความสะอาดด้วยป้อนน,อน้องมันด้วยป้อนอาหารครับเร็กป้อนอาหารใกล้ศูนขึ้น จะดูแลพวกพวกพวกแต่ตัวจากแด่นี่ครับทำความสะอาดต่อเติมซ่อมแซมอะไรพวกนี้ครับทันกองตอกวันตอวันเนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับตัวนางพญาครับนี่ตัวคานลมโมกกลัวพึ่งต่อยเหมอนไงล่ะครับกลัวอบลงเราไปยืนอยู่ข้างหลังนะว่าคนคนที่ที่ที่ได้รายชื่อเข้าไปเนี่ยเข้าไปจับคอนจับอะไรเล่นจับพึ่งพลิกดูอะไรแต่ผมไม่เข้าใกล้นะครับ พอได้พึ่งเข้ามาจริงๆแล้วต้องเข้าครับต่อยเป็นต่อยอะแล้วไอ้ไอ้ไอ้พิษพึ่งนี่มันมันมีประโยชน์ไงถ้าถ้าโดนถโดนพึ่งต่อยเนี่ยพิษมันจะมีประโยชน์คือคือจะได้มันแก้โกรคุมาติถ้ำครับปวดข้อปล้วก็ดูปวดเอวอะไรพวกนี้มันหายครับ